สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลจากไฟล์ Excel ด้วยโปรแกรม Power Bi กันค่ะ 1. ยอดขายรวมเซลล์ ยอดขายรวมทั้งหมด 84.86 พันล้าน สะท้อนถึงรายได้รวมจากทุกหมวดหมู่สินค้า จำนวนสินค้าที่ขายได้ จำนวนสินค้าที่ขายได้ทั้งหมด 2,801 ชิ้น เป็นตัวบ่งชี้ความถี่ในการซื้อสินค้า ค่ารวมของเซลล์แต่ละหมวดหมู่ ยอดขายในแต่ละหมวดหมู่ เช่น Baby Wear Sportswear ถูกกระจายเท่าๆกัน คิดเป็นร้อยละ 12.5% ต่อหมวดหมู่ บ่งชี้ว่าทุกหมวดหมู่มีส่วนสำคัญต่อยอดขายโดยรวม Sales by Product Name สินค้าที่สร้างรายได้สูงสุด Car Boot และ Davenport มียอดขายเท่ากันที่ 5.3 พันบาท ตามมาด้วยยอดขาย 3.5 พันบาท สินค้ายอดขายรองลงมา Baby Dark Round 1.9 พันบาท Bike Helmet 1.6 พันบาท สินค้าอื่นๆ มียอดขายต่ำกว่า 1,000 บาท สรุปภาพรวมนะคะ ยอดขายสินค้าในแต่ละหมวดหมู่มีการกระจายตัวเท่าๆกัน สินค้าบางรายการเช่น Car Boot Davenport และ Desperado Jeans โดดเด่นในแง่ยอดขาย เป็นไปได้ว่าสินค้ายอดนิยมเหล่านี้อาจมีส่วนช่วยดึงดูดยอดขายโดยรวมได้อย่างมาก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ